โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามันจะแหงนมองอะไร <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาเล่น MINECRAFT กันนะครับ กดอะไร เอฟ ห้า เฮ้ยวันนี้ก็เราก็จะไปผจญภัยเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราหนีออกจากบ้านมานานแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหน เขากดตรงไหนวะ เอฟ หนึ่ง ไม่ใช่ เอฟ สอง ไม่ใช่ เอฟ สาม นี่ไง เขาบอกว่าสามารถดู ดูว่าเราอยู่ตรงไหนได้นะครับ แล้วมันขึ้นตรงไหนวะ อันไหนวะ เขา เขา เขาดูกันตรงไหนอะ คือผม ผมก็ไม่รู้นะ ก็นะ อ่านอ่านดูมันก็ยังงงๆอยู่อะ เอาเป็นว่าเราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเราขอฆ่าแกะก่อน มานี่ คือเราก็โหดไปนะ ฆ่าแม่งเลย เฮ้ย ขอเนื้อกับขนมาไว้ทำอะไร ต่อมีอะไรหน่อยนะ เวลาเราก็ไปตัดไม้ก่อนครับ ไม้เรามีเยอะป่าวะ มีแค่เนี้ย เอาตัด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  ตัดไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้ว่าแผนที่มันไม่ได้ชี้ไปทิศเหนือนะครับ แต่แผนที่อ่ะมันชี้ไปไปบ้านหรือว่าจุดที่เราเกิดนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละนะฮะ เราก็จะผจญภัยไปเรื่อยๆนะครับ ติดอะไรวะ นะ ผมว่า shader อันนี้สวยดีนะ แล้วแต่คนชอบครับ ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ค่ำที่ไหนนอนที่นั่น ติดอะไรวะเนี่ย ไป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  วิ่งยาวไปเลย ตอนนี้เราอยู่ณทะเลทรายแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า กด เอฟ สาม อ่ะ แล้วมันดูตรงไหนวะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ นี่ไง biome desert นี่มั้ง น่า น่าจะตรงนี้แหละ อ่านตรงนี้แหละ desert แปลว่าอะไร ไปหากันเอาเองนะครับ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะหา desert แปลว่าอะไรนะครับ สักครู่ครับ สักครู่ เรามี dictionary นะครับ อยู่กับตัว อยู่กับเนื้อกับตัว เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ desert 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 แปลว่าทะเลทรายนะครับ โอเค ชิบหายละ มืดค่ำแล้วไง ก็บอกแล้วครับ ค่ำที่ไหนนอนที่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการสร้างบ้านอยู่แถวนี้แหละ ไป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  ขุดดินทำบ้านอยู่ตรงนี้แหละ ไม่เลยไม่รู้จะไปไหนนะครับ แล้วก็ มา อื้อหือขุดไปก็เจอไอ้นี่เลย เดี๋ยว ย้ายที่ย้ายที่ มาแถวๆนี้ดีกว่า โอเค ตรงนี้แหละ นี่คือที่นอนของเราครับ ขุดให้กว้างๆเอาไว้ก่อน เราจะนอนตรงนี้ไปพลางๆนะครับ อาชีพหายไม่มีไฟ มีเตียงตั้งสองอันแต่ไม่มีไฟสักอันเลยนะฮะ เอากดผิด ถอย โอเค นอน ได้เวลานอนแล้วครับ โอเค ตอนนี้เราก็ตื่นมาแล้ว เราพร้อมที่จะไปตะลุยโลกอันกว้างใหญ่ ตอนนี้เราเดินมาแถบ แถบคล้ายๆแบบว่า ติดน้ำแล้วนะ แล้วเราก็ยังไม่รู้จะไปไหนต่อครับ มีวัวอยู่ตรงนี้ จะทำอะไรกินก่อนดีไหมเนี่ย แล้วก็ทำอะไรกินก่อนดีกว่า มีโคตรงนี้ครับ ไปขุดโคดีกว่า เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ จอย ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึง นะฮะ ไหนสุกยังสุกยังหิวแล้ว อ่ะ แหมแล้วนี่มันลอยตรงนั้นได้ไงวะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ก็ยังเป็น desert อยู่นะครับ พอละพอละเก็บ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  อ้าว ของเต็มว่ะ โยนอะไรทิ้งดี โยนนี้ทิ้งดีกว่า กด กดอะไรวะ กด กดอะไรวะ กดอะไรทิ้งของวะ ท่านผู้ชม อืม น่าจะแบบนี้แหละ อันนี้ก็โยนทิ้งไป จับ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  จับจับจับ จับจับจับ ไม่รู้จะเดินไปไหนเลยนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นทะเลทรายหมดเลย มันช่างร้อนนะอุ้ย วิ่งมาไม่ดูตามมาตาเรือเลยนี่ เกือบตกไปแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นทะเลทรายหมดเลยครับ ทั้งนั้นเลยเนี่ย ซึ่งยังไม่ออกจากเขตโอ้โห คือแดดมันจ้ามาก มองเห็นทรายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ สงสัยเราต้องข้ามข้ามไปฝั่งนู้นแล้วแหละ จับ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  ดูปลาหมึกดิเต็มไปหมดเลย สงสัยเราต้องไปจริงๆเลยครับ เพราะว่าขืนอยู่อย่างนี้นานๆก็คงไม่มีอะไรจะกินนะครับ เราต้องไปหาที่อยู่ใหม่ โอ้ยจมน้ำจมน้ำ อ่ะเรามาสร้างแคมป์เล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้ดีกว่า ที่คราฟที่คราฟอยู่นี่ เราจะคราฟอะไรเนี่ย เรือ เรือนี่ทำไงวะอันนี้มันถ้วย เฮ้ยเรือเรือทำไงวะ นั่นน่ะสิ นี่ไงเรือ ขอเรือหน่อย นี่ตั้งตรงนี้แหละ ไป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 เราจะไป จากที่นี่สักที เฮ้ยกดผิด ยาวไปครับยาวไป ขี่เรือไปเลยครับวันนี้แล้วก็จะไป ฝั่งนู้นนะครับ รู้สึกว่าฝั่งนี้มันมีแต่ทะเลทราย จะว่าเล่นเล่น Minecraft มาสักพักหนึ่งแล้วก็ ยังไม่รู้เลยนะว่าอะไร คราฟยังไงบ้างเนี่ยลืมหมดแล้วเนี่ย พอไม่ได้เล่นพักหนึ่งนี่ก็ลืมครับคราฟยังไงก็ไม่รู้นะครับต้องหาเปิดคู่มือตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ถ้าเล่น Pocket Edit นี่แบบ กดได้เลยอ่ะเออมีของปุ๊บกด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  ขึ้นมาเลย รู้สึกว่าเรือเราจะช้ามากเลยว่ะ เห็นเขาว่าถ้าอยากมีแผนที่ขึ้นนี่มันจะต้องทำคราฟแผนที่ครับ มันจะต้องทำตั้งแต่กระดาษ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ไม่รู้ครับผมก็ เขเรือไปเรื่อยๆพูดภาษาอะไรวะ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีวี่แววที่จะเจอเกาะเลยนะครับ รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเฮ เอ่อ ไม่รู้ละ ไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าจะอีกนานครับ เอาแผนที่มาสิ เอ้า ไม่ต้องใช้แผนที่แล้วครับ นี่มันถึงฝั่งแล้วครับ <laughs> ฝั่ง ฝั่งรู้สึกว่ามันทำไมก็กลายเป็น เบรกเบรกเบรก ออก เอ้ย ออกจากเรือยังไงวะ โอเค กดชิป เอาแล้วเรือเราไปนู่นน่ะ เฮ้ย กลับมานี่สิ เฮ้ย ไม่เป็นไรทิ้งไว้นี่แหละ รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าเราจะกลับมา ทะเลทรายอีกแล้ว จริงๆก็ผมไม่ได้ เปิดไอ้เข็มอันนี้ตลอดเลยนะ เฮ้ย เสียเซลล์ เอ้ย นั่นอะไรอะ เราต้องไปดูแล้วว่านั่นอะไร เฮ้ย เราเจอบ้านใหม่ เราเจอหมู่บ้านใหม่ครับ เป็นหมู่บ้านทะเลทราย เอ่อ ไม่ทราบมีคนอยู่ไหม มีใครอยู่ที่นี่ไหม โอ้ย มีด้วยเว้ย เฮ้ย ลุงสวัสดี เอ่อ ผมชื่ออันนะครับ ผมขออาศัยอยู่ที่นี่สัก สิบปีได้ไหมครับ คุณจมูกยาว อืม รู้สึกว่าจะฟังภาษาเราไม่รู้เรื่อง สงสัยเขาไม่ใช่คนไทยนะครับ วันแล้วก็มาดูเลย อ้อ ผมขออาศัยบ้านอยู่แถวๆนี้แหละ เอาว่าไง สองพี่น้อง ฝาแฝด ผมจะมาขออยู่แถวนี้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย นี่อะไร มีบันไดขึ้นไปด้วย โอ้โห เฮ้ย เขาสร้างบ้านกันดีว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เออฮ่อเป็นไงล่ะ อยู่ที่นี่สบายดีใช่ไหม แต่เชื่อได้เลยว่าตอนคืนจะต้องมีซอมบี้ โอเค ที่นี่ก็ใช้ทรายครับ ทำบ้านนะครับ ซึ่งเราตัดอันนี้ออกก่อน <laughs> เพราะว่าเราไปเดินชนมันไม่ได้ครับ เดินชนปุ๊บเลือดลดแน่นอน โอเค สำหรับ Minecraft part นี้คงต้องตัดไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาสร้างบ้านอยู่ณหมู่บ้านแห่งใหม่ของเรานะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านอะไรเนี่ย มีแต่ทรายทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ทรายทำบ้านด้วยนะครับ แต่ก็ยังมีแหล่งน้ำอยู่นะ อยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่า น่าอยู่ น่าดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เสื้อผ้าเราก็ยังไม่มี <laughs> มีแต่กางเกงนะฮะ เนี่ยมีแต่กางเกงตัวเดียวนะ โอเคครับ สำหรับ Minecraft วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ดูต่อกัน เอ่อ part หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ยูฮู